กระผมนายพีระเพชร ศิริกุล สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดกาฬสินธุ์เขตเลือกตั้งที่สี่พรรคเพื่อไทยหัวใจคือประชาชน ขอหารือท่านประธานเกี่ยวกับความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน ผู้ยากไร้ ผู้คับแค้นทางจิตใจยากไร้ทางวัตถุทั้งหลาย เรื่องแรก ได้รับเรื่องร้องทุกข์จากนางสาวอ้อมใจฝารมี ซึ่งอยู่บ้านหนองพลสูงตำบลยอดแกงอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์ได้รับความเดือดร้อนจากไฟฟ้าส่องสว่าง ทางหลวง สายมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์เขตนามน ซึ่งทำให้ต้นข้าวที่อยู่ข้างทางนั้นไม่ออกรวง ซึ่งได้ร้องทุกข์ต่อทางแขวงการทาง ทางทางหลวงชนบทไปแล้วตั้งแต่ปีที่ผ่านมายังไม่ได้รับการแก้ไข เรื่องที่สองการขยายเขตไฟฟ้าเพื่อการเกษตรของพี่น้องบ้านสงเปลือยตำบลสงเปลือยอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์ซึ่งได้ทำเรื่องเสนอต่อการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอสมเด็จไปแล้วแต่ยังไม่ได้ดำเนินการใดๆ เรื่องที่สาม ได้รับเรื่องราวร้องทุกข์จากท่านผู้ใหญ่บ้าน นายถนอมการยืน บ้านม่วงเหนือ ตำบลโนนศิลาจังหวัดกาฬสินธุ์เกี่ยวกับถนนทางแยกเข้าหมู่บ้านจากทางหลวงหมายเลขสองสองเจ็ดเขตบ้านหนองม่วงตำบลเนินยางอำเภอคำม่วงจังหวัดกาฬสินธุ์ชำรุดเป็นหลุมเป็นบ่อเสียหายไม่สามารถสัญจรไปมาได้โดยสะดวกจึงขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องคือองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์ได้รีบดำเนินการซ่อมแซมด้วย เรื่องต่อไปคือเรื่องราวร้องทุกข์จากเพื่อนพี่น้อง ข้าราชการตำรวจในจังหวัดกาฬสินธุ์ได้รับเงิน ค่าน้ำมันเชื้อเพลิงในการออกตรวจต่างๆนั้นเป็นจำนวนที่น้อยมากและปีนี้ทางกรมตำรวจก็ได้ตัดงบประมาณลงไปอีก หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาทซึ่งเงินงบประมาณที่ใช้จ่ายในการเติมน้ำมันนั้นรถสายตรวจได้คันละ สามพัน บาทต่อเดือนต่อคัน ครับท่านประธานครับขอเวลาอีกครึ่งนาทีครับและต้องกราบขอบพระคุณท่าน รัฐมนตรีช่วยประพัฒน์โพธสุทนที่ได้กรุณาดูแลในเรื่องของ ค่าทดแทนโคกระบือของพี่น้องประชาชนที่ตายด้วยโรคลัมปีสกินและขอบคุณท่านนายก องค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์คุณชานุวัฒน์วรามิตรและท่านรอง วิรัตภูต้องใจที่และทีมงานที่ได้กรุณาอนุมัติเงินจำนวน ยี่สิบ ล้านบาทเพื่อจัดซื้อวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ให้กับจังหวัดกาฬสินธุ์และอีก สิบ ล้านบาทให้กับท้องถิ่นเพื่อดูแลผู้ป่วยและที่สำคัญที่สุดคือเงิน ยี่สิบ ล้านบาทนั้นซื้อวัคซีนได้เพียง แปด ล้านบาทซึ่งจะไปติดขัดที่ตรงไหนนั้นขอให้ท่านนายกรัฐมนตรี ได้ช่วยกรุณาดูด้วยว่าอีก สิบสอง ล้านบาทนั้นเพื่อเป็นประโยชน์กับพี่น้องชาวจังหวัดกาฬสินธุ์จะได้นำไปซื้อวัคซีนมาฉีดให้กับพี่น้องนะครับขอความกรุณาฝากท่านประธานสภาไปถึงท่านผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องและขอบคุณท่านศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมที่กรุณาตอบข้อซักถามในเรื่องของการขยายเขตช่องทางจราจรของอำเภอสมเด็จคำม่วงนามนด้วยความเคารพครับท่านครับผม